ARMBOO STORY.
ใครจะไปสวนสัตว์พรุ่งนี้ใครจะไปสวนสัตว์ ยกมือขึ้น
ผี
ใครจะไปสวนสัตว์พรุ่งนี้ใครจะไปสวนสัตว์ยกมือขึ้น นี่ บอกดิเจอกันสวนสัตว์ อ้าว สวัสดีครับวันนี้ ARMBOO STORY ก็จะมาถ่ายคืนนี้ครับเพราะพรุ่งนี้เราจะไปสวนสัตว์พาเจ้า ชายของเราน้องอโปไปสวนสัตว์ไปสวนสัตว์ไปครับ
ตาย
เจอกันพรุ่งนี้บอกดิ
จะชนะ เอ้ยจะไหนอ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับผม น้องอโป เลือกของอยู่ในเซเว่น มีจิงโจ้ด้วยเหรอ เอายีราฟเก็บไงเอาไปด้วยดิเอายีราฟไปด้วย มีช้างด้วยนะ เอาไหน เอาเก็บเลย ไม่หยิบไปให้เราสองอันเลย นี่ยาเจ็ดมาด้วย
ให้ดินี่นี่ให้ให้อย่างเงี้ยให้อย่างเงี้ย
จับไปดีจับไปดี
จับอย่างเงี้ย
เร็วเร็วเร็วยีราฟรอกินอยู่ เร็วพี่โปเร็ว
ไม่เอาไม่เอา น้อย
นี่ให้ตัวน้อย
โบจับตรงนี้ดิ
โปให้ตัวน้อย
จับใกล้ๆเออไป
มามาจับใกล้ๆอย่าพูมา
เออจับ ไม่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 แม่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร อ่ะจับอ่ะอ่ะโบอ่ะ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยไม่โยน ไม่โยนไม่โยน โยนไม่ได้ กูมา
มาหาแม่ดิ
เออยีราฟไปนู่นแล้วไปหาแม่ไปหาแม่หาแม่ กลัวกลัวเฮ้ยดูดิอะไร กลัวเหรอ อย่าเอามือจับปากพี่โบกลัวเหรอ ไปทางนู้นไปเลยแม่ไปแล้วแม่
นี่ปลาโป่งแล้ว
เต้นนะเต้นอีกครั้งนี้เต้นอีกครั้งนี้เต้นอีกครั้งนี้
กำลังใจคือเสียงตบมือนะครับ
โอ้ยอมน้องเลยใช่ไหม